ดีค่ะ วันนี้เรามาดูฟาร์มหนู ฟาร์มหนู ไหนละหนูเอาหนูไหม
แม่มันไออาร์ตไออาร์ตชื่ออะไรวะ
เอาหนูไหม
ไออาร์ต
โอ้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 ไหนล่ะลุงยงเปิดให้ดูหน่อย
นี่พวกนี้ถ้าจะเอาตัวละเป็นโลมันจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ประมาณ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาดูหนู
ประมาณโล
ป๊าดอีเมียเจ้า
ประมาณโลสี่โลสามเนี่ย
ลุงลุงยงหันไฟไปทางนั้นนิดนึงเออ จะได้เห็นตัวมัน โอ้โห ตัวใหญ่มาก
บทแม่
อันนี้มีตัวเดียวนี่รัง
มันลกมาจากไหนวะเนี่ย
อันนี้ตัวเดียว อันนี้ อันนี้ประมาณ
พี่น้องเอ้ยดูฟาร์มหนูเขา
ประมาณโลห้า
ป๊าดมีโลหะอีกนะ
ตัวนี้ประมาณโลห้า
อันนั้นแม่ลูกกันเนี่ย
อันนั้นตัวเมียมัน ตัวเมียอยู่ประมาณหกขีดเนี่ยตัวนี้ประมาณโลห้า
อ่า พี่น้องก็มีฟาร์มหนู ใครสนใจสั่งออนไลน์
แต่ตอนนั้นมันประมาณโลแปดแต่พี่ให้มันอดอาหาร
อันไหนอันไหนลูกห้านั่นใช่ไหม
มันใหญ่เกินไปเออ
นี่ไง ตัวใหญ่มากเลยพอ
มันมันใหญ่เกินไปไง
อันไหนไง
พอใหญ่เกินไปแล้วมันขายยาก
อืม
อันนี้อันนี้ก็โลกว่า
นี่นะมีทุก มีทุกท่อเลยนะ
อันนี้ก็ประมาณโลกว่า แต่ตัวนี้มัน
อุ้ยอันนี้ลูกมันนี่นะ
นี่ลูกมัน นี่ลูกมัน
อุ้ย
นี่ก็ประมาณโลกว่า
อาร์ตอาร์ตมึงเอาโลห้าไหม
โอ้ยเสียง เสียงดังแท้
โลห้าโลห้าดูไปมันมีหลายหลายถังไง
ฟาร์มหนู
ตัวโลนี่นี่อุ้ยงามเว้ย เออตัวโลก็ได้สองตัวเนาะ เดี๋ยวจะให้เขาทำใหม่ไง เออ เขาเขาอ้อย
เขา
แปดขีดเก้าขีดเจ็ดขีด
ฟาร์มหนู ฟาร์มหนูจ้า ฟาร์มหนู
ดู แม่มันมาขายนี่แม่มันมาขายนี่ โอ้ยังคักอาร์ตเลย
โอ้ทำไมมีหลายตัวแท้เนี่ย
เป็นสิบกว่าอาร์ต
ถังละสิบกว่าตัว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขายก็ทำให้ไม่ต้องห่วงโอเคมันแม่ โอเค
ฝั่งนี้ก็มี แต่มองไม่เห็นมืด
มีมั้ย
ต้องใช้ไฟส่อง
ไม่ใช่ไฟส่องมันไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
รุ่นเล็กประมาณ
อืมอันนี้ตัวเล็ก
สี่ห้าขีด
เฮ้ย มึงอยู่กันยังไงเนี่ย
เนียนเอียดเลยเนาะ
สี่ห้าขีด
อืม
ไปนะ